ใน present simple เนี่ยจะใช้กริยาช่วยคือ verb to do นะคะ ใช้กริยาช่วยใน verb to do ทั้งในประโยคคำถามและปฏิเสธ ยกเว้นว่าประโยคนั้นมี verb to be นะคะ verb to be มี is มี am มี are นะคะ ถ้ามี verb to be เราไม่ต้องใช้ verb to be เป็นกริยาช่วยอยู่แล้ว เราไม่ต้องใช้ do กับ does นะคะ เราสามารถทำประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธจาก verb to be ได้เลยนะคะ ในที่นี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ เราลองดูถ้าประโยคนั้นเนี่ยเป็นกริยาแท้ กริยาแท้ก็จะไม่ได้เป็นกริยาช่วยนะคะ ไม่มีกริยาช่วยอยู่ในประโยค ถ้าเมื่อไหร่เป็นกริยาแท้ เราจะใช้ do กับ does มาเป็นกริยาช่วย ในประโยคคำถามและปฏิเสธ แต่ถ้าประโยคนั้นเช่น ประโยคบอกว่า he is a teacher อันนี้เป็น present simple เหมือนกัน he is ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมคะ ประโยคนี้ทุกคนน่าจะเขียนเป็น he is is เป็น verb to be แปลว่าเขาเป็นครู มีอาชีพเขาหรือว่าเขาทำอาชีพครู He is a teacher ประโยคนี้มี is เป็น verb to be ซึ่ง verb to be สามารถเป็นกริยาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเป็นประโยคคำถามนะคะ เราสามารถเอา is ตัวเนี้ยมาทำเป็นคำถามได้เลย ก็จะกลายเป็น is he a teacher นะคะ แปลว่าเขาเป็นครูใช่ไหม เอา is มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เอา he มาตาม ตามหลังกริยาช่วย is แล้วก็ a teacher นะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถาม พอเป็นประโยคปฏิเสธ ก็เป็น he is not a teacher หรือว่าย่อเป็น he isn't a teacher ก็ได้ แปลว่า เขาไม่ได้เป็นครู ก็คือเอา not มาใส่หลัง verb to be is ได้เลยนะคะ ลักษณะนี้ นี่คือกรณีที่มีกริยาช่วยที่เป็น verb to be แต่ถ้าเป็นกริยาแท้ในประโยค นะคะ จะต้องใช้ do กับ does มาเป็นกริยาช่วย เมื่อเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ นะคะ ซึ่งจะมีโครงสร้างอยู่ในชีตนะคะ เราจะเห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างให้พวกเราฟังนะคะ ลองดูประโยคบอกเล่าก่อน นะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ อย่างเช่นความจริงโดยทั่วไป The sun sets in the west ทิศตะวันตก นะคะ เราจะสังเกตคำว่า set ขีดเส้นใต้นะคะ และมี s อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังว่าทำไมมี s นะคะ หรือพูดถึงกิจวัตร We usually get up early usually แปลว่าโดยปกติ พูดถึงกิจวัตร โดยปกติพวกเราตื่นนอน early แปลว่า หัวค่ำ เอ้ย หรือว่าถ้าเป็นกลางคืนแปลว่าหัวค่ำ ถ้าเป็นตอนเช้าแปลว่าแต่เช้าตรู่ early แปลว่าเร็วกว่าปกตินะคะ โดยปกติพวกเราตื่นนอนแต่เช้าตรู่ get up นะคะ ต่อมา Tony never eats beef พูดถึงนิสัยของโทนี่ว่าโทนี่ไม่เคยกินเนื้อวัว นะคะ ไม่เคยกินเนื้อวัว กินคำว่า eat ใช่ไหมคะ อ้าวสังเกตทำไมมี s เดี๋ยวครูค่อยพูดทีหลังนะคะ โทนี่ไม่เคยกินเนื้อวัว แต่คำว่า eat มี s อยู่ข้างหลัง อันนี้ก็เป็นนิสัยเหมือนกัน นะคะ หรือ พูดถึงเหตุการณ์ทั่วๆไปไม่ได้ เน้นเวลาอดีตหรืออะไรที่ครูบอก ไม่ได้เน้นเวลาเริ่มต้นแล้วก็จบนะคะ อย่างเช่นพูดเฉยๆว่า uh, the Stewart brothers the Stewart อันนี้แปลว่าพี่น้องตระกูล Stewart นะคะ The Stewart brothers แปลว่าพี่พี่น้องพี่น้องที่เป็นผู้ชาย are both very talented เป็นคนทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมาก นะคะ ใช้ are นะ are เป็นหนึ่งใน verb to be มีสามตัวคือ is am แล้วก็ are are ตัวนี้ใช้ are นะคะ ถ้าเราจำได้ are ใช้กับพหูพจน์ is ใช้กับเอกพจน์ brothers เนี่ยมีสองคน เพราะฉะนั้นจะเป็น are นะคะ ใช้ verb to be are ตรงนี้นะคะ are both ทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากนะคะ Jim writes Jim เป็นคนเขียน write เติม s ด้วย เดี๋ยวครูค่อยบอกว่าทำไม และ and John paints และ John ว่าระบายสีนะคะ paints ก็คือระบายสี